กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแด่พระบิดาเจ้า ด้วยใจที่ ใกล้ปรารถนาที่จะใกล้ชิดกับพระเจ้า ด้วยใจที่อยากพึ่งพิงพระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอ ขอบคุณพระองค์ที่ได้เลือกข้าพเจ้าทั้งหลายให้เป็นลูกของพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายในการที่จะ ใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ทุกๆวันพระองค์เจ้าข้า และบัดนี้ขอมอบเวลาต่อไปนี้ไว้ใต้การทรงนำของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำต่อไป ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน และพี่น้องคะ สดุดี เป็น คำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิด ตอนนั้นพระองค์ท่านกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยุ่งยากลำบาก บทที่สดุดี ยี่สิบแปด ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่า ท่านกำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์อะไรบ้าง แต่ก็ รู้แต่ว่าท่านได้อธิษฐานอย่างหนัก แล้วจนกระทั่งในข้อที่หก ข้อที่เจ็ดนะ ได้บรรยายถึง สิ่งที่เกิดขึ้น ในข้อที่หกบอกว่า สาธุการแด่พระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงฟังเสียงวิงวอนของข้าพเจ้า พระยาเวห์ทรงเป็นกำลังและเป็นล่อของข้าพเจ้า พระเจ้าวางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าจึงได้รับความอุปถัมภ์และจิตใจของข้าพเจ้าก็ปีติยินดียิ่งข้าพเจ้าจะขอบพระคุณพระองค์ด้วยบทเพลงของข้าพเจ้า แต่พี่น้องคะ ถ้าเราอ่านสองข้อนี้นะ เราจะ สัมผัสถึง ความ ความรู้สึกของ กษัตริย์ดาวิด เขากำลัง รู้สึกปีติยินดี จนกระทั่งทำให้ท่านอยาก เปลี่ยนเสียงออกมาสรรเสริญพระเจ้า แล้วเขา ในจิตใจของเขาในความคิดของเขา ไม่มีความสงสัยอะไรเลย มีแต่ความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นกำลังและเป็นล่อของท่าน พระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์เดียวของท่านนะพี่น้องคะ นี่เป็น สิ่งที่ ความรู้สึกนะที่ ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ หากเราใช้ถ้อยคำของมนุษย์ แต่อาจารย์แต่กษัตริย์ดาวิดก็รู้สึกเช่นนี้ แต่หากเราดูอ่านที่ บทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ หนึ่งถึงห้า นะ เราจะแปลกใจว่า ทำไมท่านจึงสามารถ มีความปิติยินดี มีความมั่นใจถึง ต่อพระเจ้าขนาดนี้ ในบทที่ในบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ หนึ่งถึงห้า ท่านก็ยังบอกว่าท่านนะ รู้สึกว่าท่าน จิตใจคร่ำครวญมากๆ เพราะว่า ท่าน ก็ได้เจอ เผชิญหน้ากับความทุกข์ แม้ท่านอธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในเวลานาน แต่ก็ไม่เห็นพระเจ้าทรงตอบ ท่าน ก็เลยท่านจึง ในครั้งนี้ท่านก็บรรยายความรู้สึกออกมาอีก แล้วก็ก็ บรรยายถึงความคิดทุกอย่างที่อยู่ในใจให้กับพระเจ้าฟัง พี่น้องค่ะ และสิ่งที่แปลกใจเกิดน่าแปลกใจเกิดขึ้นก็คือ เราไม่เห็นพระเจ้าตรัสกับกษัตริย์ดาวิดทุกคำนะ อาจจะตรัสแล้วแต่ไม่ได้เขียนที่นี่ก็ได้ แต่สิ่งที่เราจะเห็นสิ่งที่ประหลาดน่าประหลาดใจเกิดขึ้นก็คือ กษัตริย์ดาวิดก็ หยุดคำ คำควรคำควรของท่าน ท่านก็เต็มไปด้วยใจจิตใจเต็มไปด้วยความปิติยินดี แล้วท่านก็ สรรเสริญพระเจ้า โมทนาพระเจ้า และท่านก็มั่นใจว่าพระเจ้าเป็นรอดและกำบังเข้มแข็งของของของท่านกับพี่น้องคะ อะไรทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงไป ที่นี่ไม่ได้บอก แต่เราหนูรู้แน่นอนว่าท่านอยู่ในกระบวนการอธิษฐาน แล้วในคำอธิษฐานของท่านต่อพระเจ้านั้น นานแค่ไหนเราไม่รู้ แต่มีการเปลี่ยนแปลงออกเกิดมาเกิดขึ้นก็คือท่านได้อธิษฐาน และพระเจ้าก็ ทรงเปลี่ยนจิตใจของเขา ทรงเปลี่ยนความคิดของเขา ในตอนที่ท่านยังไม่มองเห็น อะไรแตกต่างกันในสถานการณ์ของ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 ท่านเกิดขึ้นพี่น้องคะ นี่เป็น ความเชื่อ นี่เป็นความสัมพันธ์ที่เราติดสนิทกับพระเจ้า แล้วโดยการที่เราใกล้ชิดกับพระเจ้า ความสัมพันธ์ของพระเจ้าทำเรามีความเชื่อต่อพระเจ้ามากขึ้น แล้วโดยความเชื่อนั้นจึงทำให้เราไปเชื่อในสิ่งที่เราเคยประสบกับพระเจ้า ในอดีต แล้วสิ่งเหล่านั้น นำเราไปสู่ขั้นตอนใหม่ก็คือยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ออกมาจากคำอธิษฐาน แต่จิตใจของเราก็เปลี่ยนใหม่ และจิตใจของเราก็สามารถที่จะจากความโศกเศร้ากลายเป็นความชื่นชมยินดี จากการที่ สงสัยไม่แน่ใจหวั่นไหวกังวล กลายเป็นจิตใจที่มีความมั่นคง และก็แน่ใจ มั่นใจในพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์ของตนเองในเมื่อยัง มองไม่เห็นด้วยสายตาของตนเองนะพี่น้องคะ นี่เป็น ฤทธิ์เดชของคำอธิษฐาน ที่ เปลี่ยนจิตใจของเรา พี่น้องคะ ให้เราเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าบอกเราว่าในทุกกรณีให้เราอธิษฐานใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์เปาโลก็บอกว่าโดยความช่วยเหลือ ที่มาจากพระเจ้า อาจารย์เปาโลนะสามารถเผชิญทุกอย่างได้นะพี่น้องคะนี่เป็นคำพยานของผู้ ของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อแล้วพระคัมภีร์ก็ได้ ย้ำเตือนเราตลอดว่าให้เราอธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าและความสันติสุขที่เกินความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นได้นะพี่น้องคะ ในช่วงเวลาที่เรากำลังเผชิญหน้ากับ อุทกภัยน้ำท่วม เราจะเห็นว่ามนุษย์นะ ไม่สามารถทำอะไรมากมาย เรารับมือไม่ทัน แล้วพี่น้องคะ ตอนนี้ สิ่งที่เราเอาตัวรอดได้ก็เป็นพระพรของพระเจ้า แล้วทรัพย์สมบัติที่เราหายไปจากน้ำท่วมนั้น เมื่อเรา ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นเราก็จะรู้สึกหมดหมดกำลังอาจจะรู้สึกหมดหวังได้ด้วยแต่ขอให้พี่น้องจงจำไว้นะเรามีพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์ของครับของเราแล้วก็เรามีพระเจ้าเป็นกำลังและเป็น ล่อของเรา พี่น้องคะให้เราอย่าสิ้นหวังแต่จงจับพระเจ้าไว้แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะก็จับมือของ ญาติพี่น้องของเราจับมือของ พี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรแล้วเราจะจับมือกันแล้วก็อยู่ พึ่งพาฤทธิ์เดชของพระเจ้าเราจะผ่านพ้น ช่วงวิกฤตของชีวิตในครั้งนี้ก็คือการประสบ กับน้ำท่วม อันยิ่งใหญ่ ครั้งนี้พี่น้องคะ ขอให้เราพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็จับมือกันที่จะ รักซึ่งกันและกันเราไม่ว้าเหวเราไม่เป็นผู้เดียวแต่มีคนที่จะอยู่ด้วยกันใน ช่วงวิกฤตของชีวิตของเราและสิ่งที่สำคัญเรามีพระเจ้าด้วยให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ยังทรงสถิตอยู่กับข้าพเจ้าทั้งหลายแม้ว่าแม้ว่าอยู่ในชีวิตที่ราบรื่นหรือชีวิตที่ มีความยากลำบาก แต่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะวางใจในพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็น กำลังและเป็นโล่ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายจะเผชิญทุกสิ่งได้โดยกำลังของพระเจ้าและข้าพเจ้าทั้งหลายอาจจะจับมือกันเพื่อที่จะสู้ต่อพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายมีความหวังที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระเจ้าทรงนำต่อไปขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ